หาใหญ่นะครับที่ตอนนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเร่งประชุมด่วนก็คือกรณีการโกงเงินสหกรณ์เกษตรเนี่ยนะครับทางรัฐมนตรีช่วยมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับเรียกประชุมด่วนนี้ที่ประชุมรับทราบตอนนี้ความเสียหายทะลุไป 491 ล้านแล้วนะครับความเสียหายเกิดขึ้นใน 85 บัญชีด้วยกันนะฮะและในที่ประชุมนอกจากความเสียหายแล้วเนี่ยนะครับยังมีการรายงานทุนเรือนหุ้นของสหกรณ์ล่าสุด 1,574 ล้านนะครับในจำนวนนี้เป็นทุนสำรอง 151 ล้านแล้วก็เงินฝากในสถาบันการเงินอื่นที่เป็นเงินลงทุนเนี่ย650 ล้านนะครับสหกรณ์ก็ยืนยันพร้อมรับผิดชอบเงินฝากของสมาชิกทุกคนแล้วก็จะเร่งตรวจสอบทุกบัญชีให้เสร็จภายใน 8 เมษายนนะฮะ ขณะเดียวกันครับเปิดให้สมาชิกสหกรณ์ที่ถูกทุจริตเงินเนี่ย เข้ามาร่วมแสดงความเห็นแล้วก็สอบถามว่าปัญหาต่างๆเนี่ยจะแก้ไขยังไงนะครับส่วนใหญ่สมาชิกที่ได้รับความเสียหายก็เป็นสมาชิกที่ไม่ค่อยมีการทำธุรกรรมถอนเงินเพียงแค่รับรู้ยอดจากสลิปที่สหกรณ์เนี่ยมีการปริ้นให้ทุกเดือนผ่านระบบพิมพ์ดีดไฟฟ้าซึ่งผู้ทุจริตครับ เขาแอบปลอมลายเซ็นถอนเงินแล้วไม่มีการบันทึกยอดจริงในระบบขณะที่บางรายไว้ใจ ฝากสมุดเงินฝากไว้กับเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์แล้วถูกปลอมลายเซ็นถอนเงินนะฮะปรากฏเรื่องมาแดงตอนไหนรู้ไหมฮะคุณผู้ชมคุณนศิริ
ค่ะ
มาแดงตอน 28 มีนาคมซึ่งมีแอปพลิเคชันให้ตรวจสอบยอดเงินแบบเรียลไทม์ปรากฏยอดเงินไม่ตรงกันทีนี้คุณผู้ชม ก็เลยนำมาสู่ การตรวจสอบและพบว่า ทุจริตทีนี้ฮะคุณผู้ชมเนี่ยฮะถึงขั้นบางรายเนี่ยฝากสมุดไว้กับเจ้าหน้าที่แล้วถูกปลอมลายเซ็นถอนเงินออกมาเนี่ยนะครับล่าสุดมีคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาฐานลักทรัพย์นายจ้างแล้ว2คนด้วยกันประกอบด้วย ทางผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์แล้วก็ยังมีหัวหน้าฝ่ายการเงินสหกรณ์ด้วยครับ
มาถอนเลยจนครั้งเดียว ค่ะณ วันล่าสุดที่สหกรณ์ให้เช็คเนี่ยได้รับแจ้งจากเพื่อนก็เลยมาที่สหกรณ์ขอ statement ดูปรากฏว่าเงินของดิฉันถูกถอนไป4ครั้ง
พี่เตือน
ค่ะทั้งหมด ถอนไป 3,430,000 ค่ะ
โดยทั้งหมด11 ครั้งค่ะ ทำตั้งแต่ปี 61 ค่ะ 2561 ตั้งแต่วันประชุมปันผลเงินสหกรณ์ แล้วก็มีการถอนออกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ถอนยอดที่เรามีอยู่เดิมแล้วค่ะ แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือวันที่ 7 มีนาคม ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
มีการถอนออกอย่างต่อเนื่องนะตอนนี้ความเสียหายนะครับ85 คนมูลค่า 491 ล้านนะฮะอันนี้เทียบให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆว่าจริงๆในฝั่งของสหกรณ์เนี่ยต้องบอกว่าพอมีข่าวแบบนี้ออกมานะฮะแน่นอนความไม่มั่นใจมันเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ในที่ประชุมเขาก็เลยเปิดให้ทางผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปคุยเลยว่าแนวทางการแก้ปัญหาจะเป็นยังไงนะครับแล้วอีกส่วนก็คือพอสหกรณ์มีปัญหาทีนี้คุณผู้ชมมันจะกระทบไปที่สถาบันการเงินอื่นด้วยหรือเปล่าอันนี้รอจับตานะครับทำให้เรื่องนี้ครับทางรัฐมนตรีช่วยเกษตรคุณมนัญญา บอกว่าจะรีบเสนอนายกรัฐมนตรีตั้งคณะกรรมการพิเศษร่วมระหว่าง DSI ปปง และกระทรวงเกษตรครับเร่งรัดดำเนินคดีกับผู้ต้องหาติดตามเส้นทางทางการเงินที่แม้จะถูกยักย้ายถ่ายเทไปแล้วเพื่อที่จะคืนเงินให้กับสมาชิก แล้วก็ฝากไปถึงผู้ต้องหาที่แม้จะมีข่าวว่าหลบหนีไปเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นมีข่าวว่าไปลาวไปเวียดนามเนี่ยนะฮะแต่ทราบว่ายังมีคนที่ติดต่อได้ก็ให้รีบเอาเงินมาคืนอย่าให้คนในครอบครัวต้องเดือดร้อนในฐานสมรู้ร่วมคิดนะครับและยังเปิดเผยด้วยว่าตอนนี้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบสหกรณ์อื่นทั่วประเทศด้วยว่าเจอแบบเดียวกันแบบนี้ไหมให้จัดทำระบบรายงานการทำธุรกรรมแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชันครับเพื่อให้ตรวจสอบยอดเงินได้ทันทีนะฮะขณะเดียวกันยังหาทางสั่งอุดช่องโหว่การทุจริตในอนาคตด้วยแล้วก็ทั้งในส่วนของผู้ตรวจบัญชีเนี่ย จะต้องถูกลงโทษด้วยถ้าปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตไม่ใช่แค่เพิกถอนใบอนุญาตหรือว่าเปลี่ยนการโอนยอดเงินผ่านบัญชีธนาคารแล้วไม่จ่ายเป็นเงินสดนะครับส่วนแนวทางที่จะปรับโครงสร้างการกำกับดูแลสหกรณ์ทั่วประเทศโดยให้ทางแบงก์ชาติหรือว่ากระทรวงการคลังที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเงินมากกว่าเป็นผู้ดูแลนั้นนะฮะทางรัฐมนตรีช่วยมนัญญาบอกว่า ตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพราะว่าสหกรณ์เนี่ยถือเป็นนิติบุคคลนะครับแต่ถึงแม้ธนาคารเองคุณมนัญญาบอกว่าก็ยังเคยเจอปัญหาการทุจริตมาแล้วนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ทางรัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ยพูดในที่ประชุมครับ
แล้วมันมีกฎระเบียบในการปฏิบัติงานอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราคงจะต้องไปเพิ่มกฎระเบียบอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยว่าไม่ใช่พอ จ้างผู้ตรวจสอบบัญชีไม่ว่าจะเป็นเอกชนไม่ใช่ทางวิชาชีพพอตรวจสอบมาแล้ว1ครั้ง2ครั้งเนี่ยทำบัญชีหละหลวมแล้วก็ไม่สามารถที่จะ กรมส่งเสริมหรือกรมตรวจเนี่ยก็ให้ความไว้วางใจว่าสามารถจะตรวจสอบได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นบริษัทที่ทางสหกรณ์นั้นๆเลือกมาแล้วพอผิดปั๊บเนี่ยก็ทำให้ ผู้ที่ทำการตรวจสอบบัญชีเนี่ย คือไม่สามารถจะรับความผิดอะไรได้เลยแต่ต่อไปเนี้ยก็คงใครที่จะมาทำตรงนี้ก็คงจะต้องใช้คำว่า เงินค้ำ อันนี้กฎหมายตรงนี้เราคงจะต้องไปศึกษาเราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ในวันนี้ว่า คนที่อยู่ดีๆจบแค่40ชั่วโมงแล้วมาตรวจเงินเป็นร้อยล้านพันล้านและพอเวลาเกิดการโกงเกิดขึ้นไม่ได้มีความรับผิดชอบอะไรเลย
ต้องเข้าใจนะฮะสหกรณ์ทุกสหกรณ์เป็นนิติบุคคลนะครับในเรื่องการวางระบบควบคุมภายในทุกสหกรณ์ต้องมีนะภายใต้การกำกับของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์กรมเสริมสหกรณ์นะครับแต่ในการปฏิบัตินั้นเนี่ยนะครับในทุกระบบนะฮะในทุกองค์กรนะฮะอาจจะหยิบมาใช้ไม่หมด นะครับเกิดอย่างเช่นเนี่ยที่สหกรณ์ของกระทรวงเกษตรเนี่ย นะครับก็อาจจะเกิดจากความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะท่านจะทราบเลยว่ามีสมาชิกบางท่านเนี่ยถึงกระทั่งเอาสมุดเงินฝากไว้กับผู้จัดการอย่างเงี้ย นะครับอันนี้คือระบบที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น